โอเควันนี้อยู่ใน map อะไรบางอย่าง
ชิคโนโกโนโกสตาร์ดัสชิคโนโกโนโกสตาร์ดัสโอ้ย
ใช่ตาม ตามที่มันพูด
เข้ามาครับ
เอา
เราอยู่ใน เราอยู่ใน map ชิคโนโก Battlegrounds
โอ้ยแค่ไม่ได้
ระยะไกลเกินทำไม่ได้หรอก
เออ
แบ็คแบ็คอ้าวเชี่ยไม่ใช่ไม่โดน
特別だよ。
เฮ้
โอ้ย
เลย
อ้า
特別だよ。
ไอ้
สแมัชฟาด
โอ้เชี่ยควายหน้าโง่ ไอ้
อ้อ อยู่กับคุยท่านมาคูด
อาจจะไม่เห็นเราใช้ตัวอื่นเพราะแบบนี้มีอยู่ตัวเดียวให้ใช้
อ่า
ไม่เชื่อนะ
今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。
เสียงโคตรฟุ้งฟิ้ง
โอ้ย
เสียงฟุ้งฟิ้งมากเลย
特別だよ。特別だよ。
โอ้ย
แต่เคาน์เตอร์เดี๋ยวโดนเคาน์เตอร์อ่ะแค่
ไอ้เหี้ยก่อนอัดคลิปกูเก่งกว่านี้นะเว้ย
งั้นเหรอ งั้นเอานี่ไปกิน
โดนไอ้น้อง
ที่อะไรเนี่ย
มึงโดนคนเดียวเลยอ่ะ
今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。特別だよ。
ก็ไม่น่าพูดไปหาเลย มาก ไอ้ผู้กันนะ
แบ็คแบกไอ้น้องแบ็คแบกฟาด
ไอ้ เฮ้ยแล้วแกผู้อื่นเนี่ยมันไม่ดีนะมัน
ดูมึงก่อนนะเหี้ย
มันก็แค่
เออ
โง่ๆให้มึงยืนตีฟรีเฉยๆ
นั่นแหละนั่นแหละมันไม่เรียกว่าการรังแก
โอ้ยเชื่อเอาอีกแล้วควางงานโง่นี่
特別だよ。
เออฟาดเลยน้อง
はい、今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。
เอาอีกแล้ว
อ่ะ คอมโบเหี้ยอะไรไม่มีเหี้ยเออ
特別だよ。
เอาเชือด กดเร็วไปหน่อยไม่ลุกขึ้นมาเลยนอน เอาเชี่ยไปโดนบอด
はい、今日やっと収穫できるって楽しみにして
แกตายแล้วล่ะไอ้หนุ่ม
ไม่โดนมันแบนได้ไง
たんだ。
ว้าวไปสวรรค์เลย
จ้า
นั่นอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย อืมหมดปี
ชิคโนโกสตานดันชิคโนโกสตานดัน
แต่ยังมันเงียบสงบไปหน่อยแล้วฉากนี้เรื่องสีไม่มีคนไหนนะ
What the fuck
นอกจากดาบมีสามตัวที่อยู่ตรงนั้น
นี่มันป้ายเฮียอะไรเนี่ย
อะไรนะ
มึงมาดูดิกูจ้องอะไรหันหันขึ้นหันขึ้นหันขึ้น ป้ายเฮียอะไรวะ
โอ้ ไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามาหนุ่ม
ไอ้ป้ายนั่นโคตรไม่เข้ากับแมปแล้วเสียงว่าพวกพี่เลย
เข้ามาเข้ามา
ป้ายแปลกโคตรเลยโคตรแปลกเลย
อย่าให้กูเข้าไปหาใช่ไหมน้อง
เออใครจะให้แกเข้ามาหาเล่า
ไอ้
特別だよ。
เชี่ย
คอมโบกวาง
はい。
ยังไม่ลุกเลยน้อง
はい、今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。
ไอ้เหี้ย
特別だよ。
ใครทำอะไรแป๊บแป๊บแป๊บแตก
何こっちだ。
อ่า คือไม่แก้ก็เถอะนะ
อยากโยนเฉย
แต่การโจมตีของมันนี่มันรับอยู่อยู่นี่มันหน้าคิมคิมสัน
คิมยิบสารบ้าแล้วไม่โคตรไม่เกี่ยวเลย
ทีมสันทีมก็ที่มึง
เงี้ยวเหรอ
はい。何こっち。
อ้า
特別だよ。
โอ้ย โอ้ยไอ้แบกแก้ว
ไม่เขาเรียกว่าคนโดนตันพัง
ไม่แต่ก็เรียกแบ็คแปด
แบ็คแปดอะไรวะ โดนตัวเฮียอะไรอีกหรือเปล่า
โอ้ย
はい。
ไม่โดน
特別だよ。特別だよ。
อ้าวไม่โดนได้ไง
ถามกูไม่วิธีการ
แม่งหลบการเคาน์เตอร์ได้เว้ย
กูหลบเหี้ยอะไร กูแค่เดินกูแค่เดินไปข้างหลัง
กระเด็นไปข้างหลังแล้วรอดจากการเคาน์เตอร์
特別だよ。
ทำอะไรพวกนี้ ทำอะไร ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ไม่ได้เหรอ
ออกมาสิ
ปวดแม่ง
ออกมา เอาเช็ด
ก็ชิคาโนโกโกสตาร์ตัน
อ้าว
ไอ้ อืมนี่ไงเหี้ยใกล้ตายแล้วนะดุม
はい。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
今日やっと収穫
เจ็บ
เอาไปกิ
できるって
จังเลยเจ็บจังเลย
น
楽しみにしてたんだ。
อยากเจ็บจังเลยเออไอ้เหี้ยเจ็บจริง
เจ็บจังเลยบ้าอะไรวะ
เจ็บจริง
งั้นเหรอ
อ้า
ได้เลยเอากวางโง่ๆไปเด็ก
แต่กวางแค่นั้นทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอีกแล้ว
特別だよ。
ไม่กูยังไม่ตาย
はいはい。何こっちだ。
ตู้
กวางบ้าเอ้ย แล้วทำไมกูเดินอย่างนี้เนี่ย
ถามกู อันนี้มันเป็นแมปที่แบบคุณภาพค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึงนะ
เฮ้ เฮ้
特別だよ。
ว้าเหรอว้าอะไรตายเหรอเสียงไมครับซะด้วย
บอกแล้วไงว่าก่อนนั้นกูได้ยินเสียงตายแบบไมน์คราฟแล้วกูเกิดตรงนี้พอดีเลยไม่ต้องเดินไกลเอียง
อันตีกูได้ใกล้แล้วน้อง
特別だよ。特別だよ。
อะเกิดอะไรขึ้น
แบ็คแฟต
ไปไปเด็กแล้วเหรอ
โอ้ยแบ็คแฟต
อ่ะกวางบ้านี่ เข้ามาสิ เข้ามาสิ เข้ามาสิ
特別だよ。はい。何こっちだ。
はい、今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。はい。
ใช่ใช่ใช่โดนกวางนั่นทับไปซะ
はい。特別だよ。
ไอ้เอาอีกแล้วเหรอ skill counter counter skill counter ไม่ได้
ไม่โดนยิงเลยอ่ะ
<laughs> skill counter ไม่สามารถ counter skill counter ได้
はい、今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。
ว่า
特別だよ。
ฮะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนแล้ว
特別だよ。
นั่นแหละเอาไป
โอ้ย
นั่นแหละ
ยังไม่ทันลุกเลย
ใครจะปล่อยให้แกลุกขึ้นมาได้ก่อนเราไม่ถึงแล้วสิ
はい。
ทำเหี้ย
ก็จะคอมโบไง
特別だよ。
นะมึงจะทุบกวางกูเหรอ
特別だよ。
ฮะเกิดอะไรขึ้นโอ้ shit
ทำตามมึงบ้าแล้วกันไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยก๊อปก๊อปวิถีของกู
はい。
ไอ้เหี้ยก๊อปวิถีของกูเอานี่ไปกิน
จริงๆไง skill กวางมันบล็อกได้นะเองรู้ไหม
จะไปล็อกไอ้คนแปลกหน้าตรงนู้นทำไมเหรอ
skill กวางมันบล็อกได้รู้ไหม
特別だよ。
นั่นแหละเขาไม่
เลขสองอันตีแล้วนะโอ้ย
鹿せんべい食べ放題。
ความก่อน
そんな言葉に心が動くと思
กองทัพกวาง
って食べる感じのやつ。
มาเฮียอะไรเมื่อกี้
特別だよ。
ตอนตีเขากองทัพกวางพยายาม
อ่าไปเก็บแดง
はい、今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。
นั่นแหละ เขาเอาไหมเฮียเขาอ่ะ
เขา
ここでは鹿の展示をしてるよ。
เขา
นั่นแหละไปกิน
โอ้แดงแปดแล้ว
นั่นแหละ แปลกๆว่าอะไร
特別だよ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออขนาดกูไม่ได้ใช้อันตีเลยนะตอนนี้เนี่ยแต่จริงๆมันก็พร้อมใช้แล้วแหละอะไรจะทำอะไร
はい。
อ๋อเช
はい、今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。鹿せんべい食べ放題。
กูก็เนื้อ ได้เวลาอะไรอ๋อเช็ดแต่ระเบิดวะไอ้เหี้ย
ここでは
นั่นแหละ เห็นป่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโคตรโง่
สวรรค์กวางไงนะเพื่อน
เออสอนกวางโง่
โคตรเด็ดเรื่องหักมุมขนาดนี้เลยเพื่อนเกิดอะไรขึ้น
それ以上に重視されるのが
อย่านี่นี่นี่อย่าจับตัวนี้โอ้
鹿と飼い主の絆。
ว้าตาย
อะไร ดูเหมือนสุดท้ายเคาน์เตอร์ก็ได้ผลเป็นอย่างดีเลย
ここでは鹿の展示をしてるよ。
ทำเหี้ย
特別だよ。
อะไรเคาน์เตอร์เหรอ
特別だよ。はい、今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。
โอเคล็อก
せーはい。
โอ้ย คิวบล็อกมันกันได้ทุกอย่างเลยหรือไงเนี่ย
せー
บัง
特別だよ。
บล็อกกันได้ทุกอย่างเลย
はい、今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。
บัง
มีบล็อกมันก็โกงเกินไปแล้วนะ
何こした。
ไม่รู้ว่ามันการหนีได้ไหมอ่ะ
はい。
ฮะไม่โดนได้ไงวะ
こした。
บล็อกอีกแล้วเหรอ
特別だよ。
เดี๋ยวละกู
せー
โดนตัวเหี้ยอะไรวะ
ไปแล้วไม่ถือเลยน้อง
はい。せー
แกควรจะตายไปแล้ว
แกน่ะได้ตายไปแล้วล่ะมึงได้ตายตั้งแต่อดีตมึงหมดแล้ว
せー
โอ้ย
ตายบ้าเลยวะ
はい。
เจ้าเลยตายไปแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เจ้าได้ตายตั้งแต่เจอกูแล้ว
ไอ้เหี้ย อ่ะเสียงอะไรวะ
แบ็คแฟตของแท้เฮียแบ็คแฟต
เออ
เฮียแม่งเสียงเสียงใช้แบ็คแฟตนี่หว่าโอ้ย
นั่นแหละเอาไปกิน
Stop for the world Stop for the world
วางบ้านี่แล้ว
特別だよ。
เฮียกูตกใจเลย
はい、今日やっと収穫できるって楽しみにしてたんだ。せー
ยืนต่อยงูอย่างนี้เลย แล้วไม่โดนด้วย
せーはい。
ไอ้ยะ
特別だよ。特別だよ。
โอ้ย
何
เหลี่ยม
こした。
โอ้เหลี่ยมไงเหลี่ยมไงรู้จักคำว่าเหลี่ยมเหรอ เอาเชิด อะไรจะทำอะไร
โอ้ แบ็คแฟต
แล้วทำไมของมึงมันกันอันนี้ของกูได้ว่าทำไมกูกันมึงไม่ได้เนี่ย
せー
แปลกแล้ว
มึงใช้ทีแบ็คแฟตไหมล่ะ
特別だよ。
ไม่รู้
何こした。
แม่งใช้ทีแบ็คแฟตแล้วกูว่า กันไม่ได้
はい。
ก็มันกันไม่ได้
せー
เออเดอะเวิลด์ The Father World จะเสือก
中華せんべい食べ放題。
เอาอีกแล้วเหรอ
これをして食べる感じのやつ。はい、ここでは鹿の展示をしてるよ。
หายไปไหนแล้ว
ここでは鹿の展示をしてるよ。特別だよ。これをして食べる感じのやつ。